ปิดฉากลงอย่างงดงามและเต็มไปด้วยพลังแห่งการรักโลก สำหรับเวทีการประกวด Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบห้า และ Mister Earth Thailand สองพันยี่สิบห้า รอบตัดสิน ซึ่งจัดขึ้นณห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลราชประสงค์ ภายใต้การดูแลของดรน้องสิริการอ้นสนกรานต์ ประธานองค์กร Miss Earth Thailand และผู้ถือลิขสิทธิ์ ที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์เวทีคุณภาพ เพื่อเฟ้นหาตัวแทนคนไทยที่มีความงามและจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง และผู้ที่ได้รับตำแหน่งสูงสุดได้แก่น้ำเหนือวารีงามขำ Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบห้า ผู้ซึ่งจะได้รับมงกุฎและสายสะพายพร้อมเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดบนเวทีระดับโลกครับ
เรียบร้อยแล้วเราได้ตัวแทนประเทศแล้วกับ Miss Earth Thailand ครับเป็นไงบ้าง
สวยไหมล่ะ
สวย
ประจักษ์ต่อสายตาไหมล่ะ
แต่พอ
Miss Earth Thailand ของแม่คัดสรรอย่างดี แล้วเราก็เก็บตัวกันมาอย่างยาวนานพอสมควรที่จะรู้นิสัยใจคอ จริงๆน้องๆทุกคนน่ารักจริงๆนะคะ ที่เข้ากองมาทั้งหมดเนี่ย แต่ว่ามันเลือกได้แค่ห้าคนจริงๆนะคะ แล้วน้องๆก็มีความทั้งน่ารัก แล้วก็ตรงเวลา แล้วก็มีความสวยเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้เฟกด้วย เขาก็พูดรักโลกยังไง เขาก็พูดแบบนั้น แล้วก็ก็ทำแบบนั้นจริงๆค่ะ ก็ถือว่าแม่มีบุญนะ ถือว่าได้ลูกดี แล้วก็ดีใจมาก และขอต้อนรับเข้าบ้าน Miss Earth Thailand ทุกคนเลยนะคะค่ะ
ตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะได้คนมงวันนี้
ตัดสินใจพอสมควรคิดไปคิดมาคิดไม่ตกอยู่นั่นนะคะ ไม่ได้หลับได้นอนค่ะ ก็ดีใจที่วันนี้ได้ประจักษ์ต่อสายตาแล้ว แล้วก็คณะกรรมการก็โหวตในทิศทางเดียวกัน ไม่ทำให้แม่ต้องรู้สึกว่า เออ ตัดสินใจคนเดียวไม่ใช่เขาเขาก็โหวตมาก็ห้าคนที่เขาเลือกก็คือ เพียงแต่ว่าคนไหนเป็นดินน้ำลมไฟอะไรที่แตกต่าง นอกนั้นก็คือห้าคนนี้แหละค่ะ ที่เขาเลือก
ผู้จัดการนะคะเป็นไงบ้าง
อ่าหมายถึงผมใช่ไหมครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าการตัดสินใจเลือกว่าใครจะได้ตำแหน่งไหนเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ลำบากใจมากครับ เพราะว่าทุกๆคนเนี่ยมีมีเสน่ห์มีความสามารถในแต่ละคนเนี่ยแบบบอกได้เลยว่าสูสีมากคือการที่เราจะเลือกห้าคนเนี่ยก็ว่ายากแล้ว เลือกใครได้เป็นตำแหน่งมงใหญ่เนี่ยก็ยากเข้าไปอีกครับ ผมกับแม่น้องตอนแรกคือแม่น้องเนี่ยบอกเลยว่าแม่น้องเครียดมากครับ แต่ว่าผมก็ต้องพยายามบอกว่าเออเราอ่ะไม่ได้ตัดสินใจคนเดียว เรามีกรรมการที่ทุกคนต้องตัดสินใจไปด้วยกัน บางทีอ่ะสิ่งที่เราตั้งใจว่าเออคิดว่าไว้ว่าเป็นแบบเนี้ยแต่ว่ากรรมการคนอื่นๆอ่ะเขาเห็นแบบเนี้ยเราก็ต้องมองมองเป็นไปตามดุลยพินิจของทุกๆคนครับ แล้วก็เราก็เลือกมาอย่างที่เราคิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้วครับ
น้องน้ำเหนือครับวันนี้มงแล้วเรียบร้อยกับการเป็นตัวแทนประเทศรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้เข้ามาอยู่บ้าน Earth Thailand แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ทำเต็มที่ได้มงมาก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ
การต้องบอกว่า ทีนี้เราต้องรับหน้าที่แล้ว การเตรียมตัวหรือการอะไรอย่างเงี้ย ในอนาคตเรามองไว้ยังไงบ้างสำหรับตัวเราเองความพร้อม
ความพร้อมของหนูหนูอาจจะกลับไปเตรียมให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การตอบคำถาม การพูด หนูก็จะกลับไปฝึกให้มากกว่านี้ค่ะ ฝึกด้านภาษาด้วยค่ะ
เรื่องสิ่งแวดล้อมล่ะ เพราะว่ามันเป็นเอ่ออีกหนึ่งความสิ่งสำคัญเนาะสำหรับการจะไป go inter หรือว่าไประดับอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย เรามองไว้ยังไงบ้างหรือว่าเตรียมยังไงบ้าง
จริงๆ แล้วสิ่งแวดล้อมก็อยู่ในใจน้ำเหนือเลยค่ะ น้ำเหนืออยากที่จะพัฒนาแล้วก็กลับมาช่วยแม่น้องในการเอ่อดูแลสภาพแวดล้อมของประเทศไทยเราด้วยค่ะ
อ่ะพอเลิฟความรู้สึกนิดนึงครับวันนี้
ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องน้ำเหนือด้วย ตอนนี้น้องก็ได้คาดสายสะพายไทยแลนด์แล้ว แล้วก็หวังว่าน้องจะสามารถนำมงแรกของ Miss Earth กลับมาเป็นของขวัญให้กับพวกเราค่ะ
อิงครับความรู้สึกนิดนึงครับวันนี้
ค่ะวันนี้หนูก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่จะได้เข้ามาอยู่ในบ้านเอิร์ธของแม่น้องค่ะ แล้วก็อุ๋งอิ๋งจะ ดำรงตำแหน่ง Miss Water Thailand อย่างเต็มที่ค่ะ
ปิ่นโลก ดังๆเลยลูก
ค่ะปิ่นก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ตำแหน่ง Miss Earth Air ในวันนี้ แล้วก็ดีใจกับน้องน้ำเหนือด้วยนะคะ ที่เป็นตัวแทนประเทศไทยจะไปแข่งต่อในเวทีระดับโลกค่ะ
นาตาชาค่ะลูกค่ะ
วันนี้หนูภูมิใจในตัวทุกคนเลยค่ะ เพราะทุกคนทำเต็มที่จริงๆ แล้วหนูก็แบบจะทำหน้าที่ใน Miss Earth Land ให้เต็มที่นะคะขอบคุณ
แม่น้องครับก้าวต่อไปกับการ grooming ของน้องน้ำเหนือวางแผนไว้ยังไงบ้าง
แล้วเราก็มีทีมที่แข่งอยู่แล้วนะคะ ก็เราทำได้หมดนะคะโครงการที่น้องน้ำเหนือเสนอมา ไม่ว่าจะไปบุกน้ำลุยไฟดำน้ำเราทำได้หมดเก็บขยะใต้น้ำหรือแม้กระทั่งทำอะไรที่มันเอ่อ มันเป็นแฟชั่นนิดๆแต่ก็ยังคงไว้ถึงความอนุรักษ์โลกใบนี้ เราก็ยินดีที่จะส่งทีมงานนะคะไปทำเพราะว่าความสวยก็มีอยู่แล้วก็ไม่ต้องปรับแก้อะไรใด ๆนะคะพอแล้วก็เพียงแต่ทำยังไงให้มันทัดใจคนที่เขาดูทางบ้านในต่างประเทศแล้วก็ทางโลกใบนี้ค่ะ ก็ถ้ามีโครงการอะไรดีๆ ก็ให้บอกทางทีมงานของแม่น้องนะคะ แล้วก็ Miss Earth Thailand ก็ยินดีที่จะทำภาพที่เราอยู่ในจินตนาการหรือว่าอยู่ในหัวของเราออกมาให้มัน มันถึงมันทัดใจคนที่เขาดูแล้วเขาเข้าใจเนี่ยค่ะ
ทีนี้พอต้องบอกอย่างนี้เนาะทีนี้เสร็จแล้วเราเป็นกดดันไหมน้ำเหนือเพราะว่า พี่ๆก็ทำผลงานไว้อย่างดีหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเออสร้างผลงานไว้กันเยอะเรา น้องใหม่เตรียมยังไงบ้าง
จริงๆ ก็มีบ้างค่ะความกดดัน แต่ว่าน้ำเหนือเตรียมตัวเองในด้านเอ่อภาษาการพูดการเดินอยู่แล้ว ก็มันก็ drop ลงแล้ว เพราะว่าถ้าเราทำเต็มที่ทุกอย่างไม่มีคำว่ากดดันนะคะ
ด้วยความที่มันเป็นสายสะพายไทยแลนด์ พอมันเป็นสายสะพายไทยแลนด์ปุ๊บอะสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นกับเราก็คือว่าสื่อทั่วโลกจะบอกเราเพราะเราอะเป็นหนึ่งในประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดเรื่องของ
นางงาม
ตอนนี้มันอย่างแม่น้องเองวางแผนยังไงกับลูกสาวต่อไปคะ
คือแม่ก็เน้นสวยแบบพี่ทรายสกอตนั่นแหละค่ะ สวยแต่ต้องต้องเข้าใจจริงๆอ่ะบริบทสวยด้วยความรู้สึกที่อยากช่วยโลกจริงๆ แบบไม่เป็นนามธรรมอ่ะต้องเป็นรูปธรรมนะคะ ซึ่งเราก็กลับบ้านของเราเราก็น่าจะรู้ว่าปัญหาที่บ้านเรามีปัญหาเรื่องอะไรอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยในละแวกบ้านเขาเนี่ยก็เป็นปัญหาที่หนักมากเลย แล้วก็แก้ไขไม่จบสักทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างที่น้องหมอเลิฟก็บอกว่ามันน่าจะเป็นเวมันน่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้พูดในวงการนางงาม มันน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องไปพูดในรัฐสภา แต่ว่าเราต้องมาพูดตรงนี้เพราะปัญหามันคืบคลานมาหาเรานะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกๆประเทศก็มีปัญหาเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มฝากตัวแทนของเราด้วยให้ไปเอ่อไปอธิบายนะคะ ไปบอกว่าเราเกิดปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราขอความช่วยเหลืออะไรบ้างค่ะ
ตอนนี้น้องมีเวลาเดือนเดียวในการเตรียมตัวแล้วก็จะบินไปฟิลิปปินส์เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคลื่นใหม่ไฟแรงนะคะ แล้วก็เราก็เชื่อว่าเด็กตัวแค่นี้อายุเท่านี้แต่ก็คว้ามงกุฎมาให้ประเทศไทยมาสองคนแล้วนะคะ น้องใบตองแล้วก็น้องโคราเบรียวเมื่อกี้นะคะ ซึ่งก็อายุก็ไม่เป็นสิ่งสำคัญแล้วเวลาแต่ละปีทุกครั้งประกวดวันนี้อีกเจ็ดวันขึ้นเครื่องทุกทีเลยค่ะ Miss Earth Thailand เป็นอย่างนี้ทุกทีค่ะ เพราะว่าเราพร้อมมาตลอดแล้วเราเก็บตัวแรงมาก เราก็เลยก็ก็ไม่ต้องปรับอะไรเลยค่ะ เจ็ดวันขึ้นเครื่องแล้วก็ไปคว้ามงมาได้เลยค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วตัวแทนได้แล้วขอให้ขายคำว่าไทยแลนด์อีกนิดนึงเนาะต่อหน้าสื่อนิดนึงค่ะ เป็นตำแหน่งเราเลย
น้ำเหนือ วารี งามขำ Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบห้า